สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้หนูก็จะมารีวิว LOL Surprise นะคะ นี่ LOL Surprise มันเป็นแบบช่วงเวลาในวันคริสต์มาสนะคะ นี่มีแบบสายคริสต์มาสมาให้ด้วย
อ่าโอเคค่ะเรามาดู
มาแกะเลยนะคะ
ค่ะมาดูว่าข้างในมีจะมีอะไรบ้าง
ดึงโบออก
เออ LOL Surprise นี้จะเป็นชุดของขวัญใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ของขวัญในวันคริสต์มาสหนูคือวันปีใหม่นะคะ นี่เป็นลายซานตาคลอสด้วยค่ะ จะวางไว้ตรงนี้กันนะ เขาบอกเขาเป็นแบบเป็นเหมือนแบบนักบินอวกาศเลยนะคะในชุดเขาเนี่ยแบบนี้ค่ะ
โอเคค่ะ
จะลองเทปมีกอเทป อันนี้ลอกออกมาได้ด้วยนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นแบบมีแบบแบบนี้หนูได้ นี่ค่ะ
อันนี้คือตัวอะไรคะนักบินอวกาศ
เป็น ตัว ค่ะ เรามาดูกันว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เออจะกลาย
ยังไม่แน่ใจ
อันนี้จะกลายเป็นของเล่นน้องพรหรือเปล่าคะพี่เพชร
<laughs> หนูว่าได้ได้ตัวผู้ชายนะคะนี่ <laughs>
อ๋อน่าจะได้ตัวนี้
ค่ะ
อ่ะลองดูนะคะว่าใช่ไหม
จะลองแกะโอ้แขนหลุดค่ะ
<laughs>
แขนหลุด
ขายหลุดก็ต่อนะคะ
แขนหลุดอีกข้างแล้ว
แม่ว่าไม่ใช่หลุดหรอกคือเขาอาจจะทำไว้ให้เรา
โอ้
ไว้ใส่โอ้คอหักค่ะ
<laughs> เดี๋ยวแกะอันนี้ออกมากันนะคะ หมวกน่าจะแกะได้เอ๊ะต่อได้ค่ะ ไม่เป็นไร เอามาต่อกับคอ มันดูเหมือน L L ตัวนี้มันแบบ หน้ามันแบบขาวออกเลยนะคะ แบบขาวมากๆจะ
เห็นหน้าเขาหรือยังคะตอนเนี้ย
หน้าเป็นประมาณนี้นะคะ
นี่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า
หนูว่าผู้ชายนะ เพราะว่าเป็นผมแบบนี้
โอ้แม่เห็นขนตาซะยาวเชียว
<laughs> เดี๋ยวหนูประกอบเสื้อให้ดูก่อนนะคะ แล้วก็เป็นขา น่าจะด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ลงก่อน นี่ค่ะ เป็นหมวก หมวกก็เปิดปิด เปิดปิดได้นะคะ หรือเปล่า หนูกลัวถอดแล้วมันหลุดจังเลย งั้นเดี๋ยวเราไปดูของในแคปซูลกันนะคะ
อ้าวเราไม่ต่อก่อนเหรอคะ ไม่ต่อให้มันเป็น
ยังไม่ต่อเลย ต่อเลยก็ได้ค่ะ
เออนักบินอวกาศก่อนเหรอคะ จะได้เรียงไว้
นี่หน้า เหมือนปลาหมึกมากเลยปากเขา นี่แขน ใส่เข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวดึงแขนออกมากัน หนูว่าหนูต้องถอดหัวแล้วใส่เสื้อก่อนนะคะ <laughs> มันยากเหลือเกิน นี่ค่ะ นี่ก็เป็นแบบนี้นะ หนูยังไม่ใส่หมวกนะ คะ เดี๋ยวตัวเสื้ออะไรแบบนี้เดี๋ยวมันหลุดออก
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดู
หน้าไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
ก็คล้ายๆ
เรามาดูในแคปซูลกันเลยนะคะ หนูจะเริ่มจากสีเขียวก่อนค่ะ เป็นเกมค่ะ
<laughs> เกมของ LOL เหรอคะพี่
ค่ะ เรามีรีโมทด้วย
เกมกดเหรอคะ
ค่ะ เรามีรีโมท
อ่าโอเค
แล้วก็เป็นแบบไปกด ไปดูสีส้มเลยเสื้อ LOL ค่ะ
อืม
จิ๋วมากเลยนะคะ
สุดท้าย
สุดท้ายนมค่ะ สีฟ้า
ว้าว
บีบเลย
อ่า
ใส่น้ำลงไปแล้วมาป้อนตุ๊กตา กางเกงค่ะ
เรามีเสื้อมีกางเกงครบชุดแล้วค่ะ
หนูจะลองใส่เสื้อกับกางเกงดูนะคะ ถอดอันนี้ออกก่อนเสื้อสีเหลืองค่ะ ชึบชึบทำไมมันใส่ยากจังเลยนะกลัวเสื้อขาดจังเลยค่ะอืมใส่ไม่ได้
เอาตอนนี้เอาขอดูหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
เสร็จใส่เสร็จหรือยัง
นี่
โอเค <laughs> สีสันสดใส
อันนี้ก็ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวที่เขามีให้
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ให้น้องพอดไปเลย
อ๋อ อันนี้จะกลายเป็นของเล่นน้องพอสไปแล้วนะคะ
<laughs> นี่ค่ะ ตัวที่หนูได้ เขาปูดน้ำออกได้ด้วยนะคะ
นี่ไงได้ตรงนี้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 ได้ข้างหน้าได้ข้างหน้า
น่าจะได้ตัวนี้นะคะ
อืม
นี่ได้ตัวนี้ค่ะ
อืมได้ตรงนี้
เราเขาบอกว่ามันเป็นแบบปูดน้ำออกได้ด้วยแบบอ้วกได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เราก็แบบบีบให้เขาเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ชิบ นี่ เขาจะถุยน้ำแล้วเราก็บีบเออ <laughs> เราจะให้เขาเล่นเกม ชิบชิบชิบ อันนี้เหมือนเป็นรูป เท้าของน้องแมวหรือเปล่า ตรงนี้
อืม
คล้ายๆนะคะ เนี่ยเอาไปเชื่อมต่อกับเกมแล้วก็เล่น ชิบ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  <laughs> นี่ค่ะ อุปกรณ์ด้านในมันแบบน่ารักมากเลยนะคะ นี่น่ารัก
โอเคอันนี้ก็จะกลายเป็นของเล่นน้องพอร์ชไปใช่ไหมคะพี่พีช
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอรอดูกันว่าน้องพอร์ชจะชอบไหมคะ
ค่ะ
เย็นนี้รอ มาดูกัน
เดี๋ยวไปตัดไปดูกันเลยไหมคะ
เดี๋ยวน้อง
พอเลิกเรียนใกล้เลิกเรียนแล้วค่ะ
น้องพอร์ชใกล้เลิกเรียนแล้วเดี๋ยวพี่พีชฝากคลิปก่อนไหมคะ
ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย